สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมแคนสรลำนะครับ
เติ้ลณัฐินีค่ะ
ก็เดือนนี้นะครับเป็นเดือนแรกของการปลดล็อกโควิดนะครับ แต่ยังไงอย่ากาดตกกันนะครับผม
ค่ะก็มาพบกับสินค้า
Okay.
Hygienic ของ COTTO นะคะ ซึ่งมาภายใต้ Health and Clean Collection ค่ะ
ซีรีส์แรกนะครับ ซีรีส์ Mirage Marble White นะครับ เป็นกระเบื้องเซรามิกขนาด สามสิบคูณหกสิบ เซนติเมตรนะครับ Inspiration มาจากหิน Golden Calacatta นะครับ นำมาลงเป็นดีไซน์ตารางนะครับ สี่เหลี่ยมนะฮะ เรียกว่าหินโมเสกนะครับผม ตัวนี้มีกี่ pattern ครับพี่เติ้ล
ตัวนี้เป็น fix นะคะ แต่ random ในตัวค่ะ ผิวหน้านะคะ เป็นผิวหน้า Satin Smooth นะคะ แล้วก็มีสารยับยั้งแบคทีเรียนะคะ Hygienic พื้นที่ใช้งานนะคะ ใช้ได้ทั่วไป ปูได้ทั้งพื้นและผนังนะคะ ห้องครัว ห้องน้ำ หรือเป็นผนังตกแต่งได้หมดเลยค่ะ มาพบกับตัวที่สองกันนะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Precious Stone Grey นะคะ ไซส์ สามสิบคูณหกสิบ Floor Tile ค่ะ ตัวนี้นะคะ แรงบันดาลใจมาจากหินกำแพงนะคะ นำมาออกแบบลวดลายสวยงามค่ะ เป็น fix pattern ค่ะ แล้วก็ผิวหน้าเป็นกึ่งมันกึ่งด้านนะคะ แล้วก็ใส่ด้วย Micro Gloss Effect นะคะ บวก Hygienic ค่ะ ตัวนี้เหมาะกับการใช้งานพื้นที่ทั่วไป Living นะคะ หรือพื้นที่เท่ๆค่ะ
ซีรีส์ถัดไปนะครับ ชื่อว่า Philo Wood Brown นะครับ เป็นกระเบื้องเซรามิก Floor Tile ขนาด สามสิบคูณหกสิบ เช่นกันนะครับ Inspiration มาจากไม้สักทองนะครับผม ตัวนี้เป็น Fix Pattern นะครับ แล้วก็ผิวหน้าเป็นแบบกึ่งมันกึ่งด้านนะครับ และใช้เอฟเฟกต์นะครับ Micro Gloss นะครับ เวลาโดนแสงนะคะ จะเห็นเป็นระยิบระยับสวยงามนะครับผม นอกจากนี้นะครับ พื้นที่การใช้งานเนี่ยสามารถใช้ในพื้นที่ living นะครับ ห้องครัวหรือห้องทั่วๆไปได้หมดเลยครับผม ซีรีส์ถัดไปนะครับ ชื่อว่า Country Wood Series นะครับ เป็นกระเบื้องเซรามิก Floor Tile เช่นกันนะครับ ขนาด สามสิบคูณหกสิบ เซนติเมตรนะครับ Inspiration มาจากไม้สักนะครับ แต่ว่ามีการเซาะร่องตรงกลางนะครับ
ตัวนี้มาทั้งหมด ยี่สิบสี่ pattern เลยนะคะ สามารถปู random ได้สวยงามมากเลยค่ะ ผิวหน้าเป็นแบบ matte นะคะ เราก็ใส่ Hygienic เหมือนเดิมค่ะ เหมาะการใช้งานทั้ง terrace และ corridor ค่ะ
ซีรีส์ถัดไปนะครับ เป็นกระเบื้อง glazed porcelain นะครับ ชื่อว่า Falcon Series ขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ เซนติเมตรนะครับ Inspiration มาจากหินมินิมอลนะครับ ที่มีริ้วของหินเนี่ยทิศทางแตกต่างกันนะครับผม มีทั้งหมด สาม สีนะครับ ได้แก่สีเทาอ่อนนะครับ เทาเข้ม แล้วก็สีเปียครับ
ตัวนี้มีทั้งหมด เก้า Random Pattern นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นผิวหน้า อาร์ สิบ นะคะ ใช้เทคโนโลยี Silk Matte นะคะ ซึ่งทำให้ถึงจะไม่ลื่นนะคะ แต่ก็เนียนละเอียดค่ะ ใช้ได้ทั้งพื้นที่ภายนอกและภายในค่ะ เหมาะมากๆกับพื้นที่ครัว ทั้งส่วนเปียก ส่วนแห้งของห้องน้ำหรือ outdoor นะคะ
ซีรีส์ถัดไปนะครับชื่อว่า Creek Series นะครับเป็นกระเบื้อง Glazed Porcelain เช่นกันนะครับขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ เซนติเมตรนะครับ Inspiration มาจากหิน lava stone นะครับมีทั้งหมด สอง สีนะครับได้แก่สีเทาอ่อนและสีเทาเข้มนะครับ
ตัวนี้เป็น เก้า Random Pattern นะคะ แล้วก็ผิวหน้านะคะจะเป็น อาร์ สิบ ค่ะ เราก็ใส่ Star Effect นะคะ จะเกิดความระยิบระยับเวลาส่องกับแสงแดดนะคะ ตัวนี้เหมาะกับการใช้งาน outdoor นะคะ หรือลานจอดรถก็ได้ค่ะ ค่ะ มาพบกับซีรีส์ถัดไปนะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Cherish Beige ค่ะ เป็น Glazed Porcelain นะคะ ขนาด ยี่สิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ ตัวนี้นะคะได้แรงบันดาลใจมาจากไม้ที่แถบสแกนดิเนเวียนนะคะ ให้ความรู้สึกอบอุ่นค่ะ มีทั้งหมด หกสิบ Random Pattern ค่ะ ผิวหน้านะคะเป็น อาร์ สิบ นะคะ แต่เป็น อาร์ สิบ ที่ไม่ได้สากมากนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งภายนอกและภายใน Outdoor Living Corridor ได้หมดเลยค่ะ
ซีรีส์ถัดไปนะครับชื่อว่า Forest Walnut Beige นะครับขนาด ยี่สิบคูณเมตรยี่สิบเซนติเมตรนะครับ Inspiration มาจากไม้วอลนัทนะครับผมมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ pattern นะครับผิวสัมผัสเป็นผิวสัมผัสแบบ matte นะครับ อาร์ สิบ นะครับสามารถใช้พื้นที่ทั้งภายในภายนอก corridor ก็ได้นะครับ พื้นที่ลานจอดรถก็ได้นะครับผมมาพบกับซีรีส์สุดท้ายนะครับของกระเบื้อง Hygienic นะครับชื่อว่า Highway Rosewood นะครับมีทั้งหมด สอง สีนะครับได้แก่สี teak นะครับแล้วก็สี red นะครับผมตัวนี้ inspiration มาจากไม้พยูงนะครับผม
ตัวนี้มาทั้งหมด สามสิบสาม Random Pattern ค่ะ ผิวหน้านะคะก็เป็นแบบ อาร์ สิบ นะคะ matte แต่ว่าไม่ได้สากเกินไปนะคะ ใช้งานได้ทั้งภายนอกและภายในค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโซน outdoor living หรือว่า corridor ใช้ได้หมดเลยค่ะ ค่ะ ยังไงก็พบกันใหม่เดือนหน้านะคะ และอย่าลืมกดติดตาม COTTO Official YouTube Channel นะคะ
สวัสดีคร
สวัสดีคั่ะ
บ